หลังจากที่พวกเราถ่ายวิดีโอใน อี พี ที่แล้วนะครับ คราวนี้เนี่ยก็มาถึงการตัดต่อกันบ้าง จริงๆแล้วมีแอปพลิเคชันมากมายนะครับที่ใช้ในการตัดต่อได้ แต่ว่ามีคอนเซปต์ที่คล้ายกันครับ อย่างแรกคนดูเนี่ยต้องเข้าใจวิดีโอมีความต่อเนื่อง ในการตัดต่อวิดีโอเนี่ยก็เหมือนการเล่าเรื่องนะครับ จะต้องวางดีๆนะครับ ต้นเรื่องกลางเรื่องจบเรื่อง ซึ่งถ้าเราวางดีตั้งแต่ตอนถ่ายเนี่ยจะทำให้ตอนตัดเนี่ยเราไม่เหนื่อยเลยครับ Mood and Tone คล้ายๆกับตอนที่เราทำ artwork เลย แต่ว่าวิดีโอเนี่ยมีองค์ประกอบเป็นภาพและเสียง ภาพเนี่ยก็คือพวกสีหรือว่าองค์ประกอบต่างๆ เสียงเนี่ยก็เป็นในเรื่องของเพลง เลือกเพลงให้เหมาะกับอารมณ์ที่เราต้องการจะสื่อออกไปนะครับ เพื่อให้เห็นภาพมากขึ้นวันนี้เราใช้แอป วี เอ็น ในการตัดต่อวิดีโอ ขั้นตอนแรกนะครับให้เราสร้างโปรเจกต์ใหม่ก็คือกด New Project แบบนี้ปึ้ง จากนั้นเนี่ยเราก็เอาวิดีโอที่พวกเราต้องการลงไปในแอปพลิเคชันเลยครับ การตัดต่อวิดีโอในมือถือเนี่ยบอกเลยว่าง่ายมากระดับที่มือเดียวก็ทำได้นะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยก็คือการเรียง sequence นั่นเองอ่าเราเรียง sequence ว่าเอออะไรเนี่ยจะมาก่อนอะไรเนี่ยจะมาหลัง ขั้นตอนต่อมาถ้าเกิดเราไม่ต้องการวิดีโอไหนเราสามารถกดปุ่ม delete นี้ได้ แต่ถ้าเกิดกดพลาดเนี่ยสามารถกด undo ตรงนี้กลับมาได้ครับ และถ้าเกิดไม่อยากเอาส่วนไหนของวิดีโอเนี่ยสามารถกด split แล้วก็เลือกส่วนที่จะ delete ได้เลยครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อมาที่อยากจะแนะนำเลยก็คือการใส่เพลงนั่นเอง การใส่เพลงเนี่ยจะทำให้เราเข้าใจมากขึ้นว่าเราเนี่ยจะตัดวิดีโอจังหวะแบบไหน ซึ่งเมื่อกดเพิ่มเพลงแล้วเนี่ยสามารถกดเลือกในส่วนของ Music Sound เอฟ เอ็กซ์ หรือว่า Record ได้ อย่างเช่นในที่นี้เราเลือก Music แล้วก็เลือกเพลงของทางแอปก็ได้ครับ ถ้าต้องการวิดีโอที่สนุกเนี่ยก็เลือกเพลงที่สนุก ถ้าต้องการวิดีโอที่มันเรื่อยๆเนี่ยก็ใส่เพลงที่มันชิลๆเรื่อยๆแล้วกัน และจากที่เห็นในไทม์ไลน์ระหว่างคลิปเนี่ยจะมีกล่องที่เป็นรูปบวกอยู่ เมื่อเราคลิกเนี่ยมันจะเป็นการเพิ่มในส่วนของ transition ซึ่งเราสามารถเลือก transition ได้หลากหลายรูปแบบเลย แต่ในที่นี้เนี่ยเราเลือก zoom ครับ และยังมีส่วนที่ทำให้วิดีโอของเราน่าสนใจขึ้นอย่างเช่น Effect เมื่อเราคลิกที่ Effect เนี่ยเราสามารถเลือก Effect แล้วก็สามารถขยายได้ว่า Effect ของเราเนี่ยมันจะอยู่นานขนาดไหนครับ เมื่อเรากดที่ Speed เนี่ยเราสามารถปรับความเร็วของวิดีโอได้ ซึ่งวิดีโอหนึ่งเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องมีความเร็วที่คงที่ตลอดเวลา เราสามารถปรับให้เร็วขึ้นหรือว่าช้าลงได้ แต่ถ้าเกิดช้าเกินไปเนี่ยมันอาจจะเกิดอาการกระตุกได้ครับ และในการปรับสีของวิดีโอเนี่ยเราสามารถกดตรงฟิลเตอร์เพื่อใช้ฟิลเตอร์ของทางแอปได้ หรือว่าเราสามารถกดตรง adjust เพื่อเป็นการปรับแบบ manual ถ้าเกิดอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการแต่งสีเนี่ยสามารถกลับไปดู อี พี ที่สอง ได้นะครับ แต่อย่างที่รู้กันครับว่าแต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยจะมีขนาดของวิดีโอที่ไม่เหมือนกัน ถ้าเรากดตรงด้านบนนี้เราสามารถเลือกขนาดที่เหมาะสมกับแต่ละแพลตฟอร์มได้เลย เสริมอีกเรื่องสำหรับการทำให้วิดีโอของเราน่าสนใจมากขึ้นก็คือการใส่ตัวอักษรนั่นเอง เมื่อเราใส่ตัวอักษรแล้วเราพิมพ์คำลงไป จากนั้นเนี่ยเราสามารถใส่ motion ทำให้เท็กซ์ของเราหรือว่าตัวอักษรของเราเนี่ยน่าสนใจมากขึ้นได้ครับ และในการ Export วิดีโอที่เสร็จแล้วของเราเนี่ยสามารถกดตรงมุมบนขวาปุ่มนี้เลย และถ้าเอาง่ายๆเนี่ยเราสามารถกดปุ่ม Auto แล้วก็ Export ได้ครับ แต่ถ้าเกิดอยากตั้งค่าในการ Export ออกไปเนี่ยให้กดที่ Manual เราจะสามารถตั้งค่า Resolution ได้ ถ้าเลือกเสร็จแล้วก็กด Export จากนั้นเราสามารถ Save to Album หรือว่า Save and Publish ได้ครับ และสำหรับใครที่ต้องการความง่ายแบบสุดๆนะครับ สามารถกดตรง template ตรงนี้ เมื่อเราเลือก template แล้วเนี่ย เราแค่โยนวิดีโอลงไปลงไป โยนลงไปปุ๊บ เรียบร้อยครับ ได้วิดีโอที่เสร็จแล้ว และนี่ก็คือการตัดต่อวิดีโอแบบเบื้องต้น เหมือนเดิมนะครับ เราอยู่กันที่ส่วนกลางของ CommonTU เรียกได้ว่าเป็นส่วนกลางที่ค่อนข้างน่าใช้เลย ถ้าสนใจเนี่ยก็มาดูที่โครงการกันได้ และอย่าลืมติดตามพวกเรา JaLearn ใน อี พี หน้า อยากให้ทุกคนกล้าที่จะเรียน บ๊ายบาย